สวัสดีครับ Mister Tom Channel นะครับ วันนี้ผมมารับ bib งานมารีนมาราธอนนะครับ ที่ หน่วยบัญชาการนาวิกโยธินนะครับ เดี๋ยวเข้าไปที่งานกันครับผม เดี๋ยวเราต้องเดินเข้าไปข้างในนะครับ เพื่อไปรับ bib นะ ก็มีนักวิ่งบางท่านมารับ bib ไปแล้วนะครับ บางท่านก็แวะเล่นน้ำได้นะตรงนี้ บรรยากาศดีมากเลยฮะ ดูบรรยากาศคืนนี้นะครับ ก็โอ้โหจัดงานได้ใหญ่มากนะฮะ พรุ่งนี้คนน่าจะเยอะมากนะฮะพรุ่งนี้ แต่พื้นที่นี่รองรับได้แบบสบายๆเลยนะฮะ เพราะค่อนข้างกว้างใหญ่มากมากเลยนะฮะ นี่รางวัลที่หนึ่งนะครับของของมาราธอนนะครับ อันนี้เลยนะฮะ จุดที่รับบิบนะฮะ คนก็มากันพอสมควรแล้วนะ เขาบอกว่าช่วงนี้คนน้อยนะ
โอ้สวยมากบรรยากาศ
ให้รีบมาก่อนเพราะว่าเดี๋ยวช่วงเย็นๆ คนจะเยอะมากครับ
กลุ่มเต่านะครับกลุ่ม
เขาเรียกเต่าใช่ไหม
กลุ่มนี้รักรักสงบรักสงบแล้วก็จะอัอกตัวหลัง
ขอบคุณคร บ
กลุ่มสามเนี่ยชอบแวะถ่ายรูป
ได้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เออใช่ใช่
เน้นถ่ายรูป
ใช่กลุ่มนี้จะรูปจะเยอะสุดนะครับ
อ่ารูปจะเยอะ
แล้วก็ระยะเนี่ย สิบเค จะเยอะสุดแต่ปีนี้ไม่ใช่
อ่าสิบเค
ยี่สิบเอ็ด เค เยอะสุดเออแปลกแปลก
ครับอ่าแสดงว่ามาตรฐานของ
ครับนี่เป็นเส้นทางเนาะ
ใช่ใช่
การเป็นนัก
โอ้โหบรรยากาศงานเอ็กโปเขานะฮะ ค่อนข้างจะใหญ่เลยนะ สนามฟุตบอลหนึ่งนะฮะ อ่าตัวนี้ก็เป็นเจ้าจ๋อนะครับ จ๋อนาวิกนะครับอ่า ตัวนี้นะครับ
วิวสวย
อ่า ครับ ตรงนี้ก็มี ที่กดเงินนะฮะ อ๋อแต่เครื่องขัดข้อง <laughs> ตอนนี้ขัดข้องอยู่นะฮะ ก็เป็นของที่ระลึกนะ ดูก่อนไหมนะอ่าดูก่อนก็ได้ แล้วก็มีเสื้อที่ระลึกครับผมโอ้ลายสวยเลยนะ อ่า แล้วก็เสื้อนะครับ ก็มี อุปกรณ์นะสำหรับการวิ่งเยอะเลยนะ ตามที่เห็นเลยครับ รองเท้าก็มีนะ
เอาที่เราเคย
ก็อาต้าก็มานะครับ
แม่งแค่ pre-order ก็หมดแล้ว ใช่ไหม
ตื่นเต้นเลยฮะ <coughs> คืนนี้ละ ก็ เอาบรรยากาศมาฝากกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ Mister Tom Channel ครับ สวัสดีครับ